โอเคครับผมทุกๆคนฮะวันนี้เนี่ยพี่จะมาแจกโค้ด evade อัปเดตกันครับผมทุกคน ส่วนวิธีการเติมโค้ดนะครับผมมาดูที่รูปนกฝั่งขวาล่างครับทุกคนมันจะมีเห็นว่าเขียนว่าโค้ดนะครับผมแล้วเราก็กดไปเลยนะครับผมจากนั้นทำไงต่อนะครับผมจากนั้นเราก็พิมพ์ไปว่า the big 5 นะครับผมแล้วเราก็กด enter ไป นี่เลยครับผม นี่คือเราได้แล้วนะฮะผม555โทเค็นไอโทเค็นนี่คือเหมือนเป็นสกุลเงินของเกมนี้นะทุกคนนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้พี่มาแจกโค้ดอย่างเดียวนะครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube พี่ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนเสื้อพี่ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ